สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตพามาดูรถยนต์เข้าใหม่อีกแล้วนะครับ เป็น Nissan Terra ตัว สองจุดสาม วี แอล นะครับ เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นขับสองครับตัวนี้ รถเพิ่งเข้าเลยนะครับ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลย ตัวนี้ครับ คันนี้เป็นรถกลุ่มของรถผู้บริหารจากนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูสภาพกันว่าเป็นยังไง ตัวนี้สีดำสวยเลยนะครับ เป็นรถปี สิบแปด จดทะเบียนปี สิบเก้า ครับ ยังมี warranty ป้ายแดงเหลืออยู่นะครับ ตัวนี้ แล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษมากด้วยสำหรับช่วงนี้นะครับ ในส่วนของ warranty เนี่ยตอนนี้เขามีขยายระยะเวลา warranty เพิ่มให้อีกหนึ่งปี สองหมื่นห้าพัน โลนะครับ จากนิสสันเลย สามารถเข้าโชว์รูมนิสสันได้ทั่วประเทศเลยนะครับ ใครกำลังมองหา ppv เจ็ด ที่นั่งอยู่นะครับ ลองแวะมาดูในกลุ่มของรถผู้บริหารได้นะครับ สภาพสวยจริงๆ เนี่ยครับ อาจจะดูมอมนิดนึงนะครับ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดแต่ดูสภาพนะครับ คือเดิมๆมาเลยครับเนี่ย ไม่มีรอยเฉี่ยวชนอะไรเลยนะครับ แล้วก็ราคาค่อนข้างถูกนะครับ เริ่มต้นเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพัน บาทเองนะครับ ตัวนี้ครับ อ่า มาดูภายในกันครับ ตัวนี้ก็จะได้เป็นในแอร์เพดานแล้วนะครับ สามแถวเลย มีในส่วนของจอทีวีให้ด้วย อ่ะ อ่ะ ตัวนี้พับอยู่เราให้ดูกันก่อน เนี่ยถ้าสมมุติเราไม่ได้ใช้แถวที่สามครับ ตัวเนี้ยนะครับ พื้นที่วางสัมภาระนี่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ถ้าใช้แค่สองแถว อ่ะ ถ้าในกรณีเราใช้แถวสามด้วย เดี๋ยวขออนุญาตดึงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางกล้องครับ มันต้องใช้สองมือครับ อ่ะ ผมดึงมาให้ดูก่อนนะครับ ปึ๊บ ข้างนี้ตัวนี้ในส่วนของเบาะแถวที่สามเนี่ยสามารถพนักพิงสามารถปรับเอนได้ด้วยนะครับเนี่ยเดี๋ยวจะเห็นความต่างนะครับ มันสามารถปรับเอนลงมาได้นะครับ เวลานั่งสำหรับแถวที่สามก็ค่อนข้างสบาย เดี๋ยวผมเอนสุดให้ดูเนี่ยครับ เนี่ยสามารถเอนได้มาถึงประมาณ สี่สิบ องศาได้เลยครับเนี่ยเอนมาได้ค่อนข้างเยอะเลย เราก็จะมีที่วางสัมภาระด้านท้ายให้อีกนิดนึงครับผมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของวางของนะเวลามีกลิ่นมีอะไรครับ สามารถเก็บในเก๊ะนี้ได้ครับ อ่า ก็จะมีในส่วนของจุดชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์ให้ด้วยนะครับสำหรับแถวที่สาม อ่ะ อยู่ตรงนี้นะครับ หนึ่งจุด ตรงนี้ก็จะเป็นพวกที่วางแก้วครับ อ่ะ ซ้ายขวาครับ มีที่วางแก้วให้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตดึงอันนี้ขึ้นอีกรอบนึงก่อน เดี๋ยวพาไปเวลาดูกันด้านในครับ อ่ะ ขออนุญาตพาไปดูด้านในกันต่อ ลมค่อนข้างแรงครับวันนี้ เนี่ยครับ มาในส่วนของภายในนะครับเดี๋ยวผมให้ดูสภาพเบาะก่อนถ้าเป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อเนี่ยคือภายในก็จะเป็นหนังสีดำนะครับ เป็นหนังแท้ สวยเลยครับ สภาพสวยๆเลยถ้าแถวสองนี่ก็จะมีแอร์คอนโซลกลางให้ด้วยนะครับสำหรับคนนั่งตรงกลางครับเนี่ยมีในส่วนของจอทีวีให้ด้วยนะครับให้มาพร้อมเลย แล้วมาดูในส่วนแถวที่สามนะครับก็เวลาจะขึ้นแถวที่สามจะใช้ใช้งานค่อนข้างสะดวกนะครับเนี่ยแค่ดึงตัวนี้ครับ ดึงปุ๊บเขาก็จะพับขึ้นได้สองจังหวะครับก็ขึ้นลงค่อนข้างสะดวก นะครับ เนี่ยในส่วนแถวที่สามเนี่ยช่องวางขาเนี่ยครับค่อนข้างเหลือเยอะเบาะเบาะแถวสองนี่สามารถเลื่อนขึ้นหน้าได้อีกนะครับตัวนี้ยังไม่ได้เลื่อนขึ้นไปจนสุดเนี่ยครับก็มีที่วางขาเหลือค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ย เบาะนี่ปรับเอนไปได้เยอะเลยครับ หรือว่าตัวเนี้ยจริงๆเนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของปุ่มกดนะครับเวลาถ้าสมมุติเรานั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ย จะให้คนขึ้นแถวที่สามที่มีปุ่มกดแต่ผมพาไปดู ครับ ตัวนี้ก็เป็นส่วนกุญแจคีย์เลสนะครับสามารถกดเปิดปิดล็อกได้จากมือเปิดนี่ อ่ะ ครับเดี๋ยวผมให้ดูสภาพเบาะก่อนนิดนึง สวยครับ เนี่ยราคาเริ่มต้นเพียง เจ็ดแสน ปลายๆเนี่ยครับก็ได้รถระดับ ppv เจ็ดที่นั่งนะครับ ปีสิบเก้ากันไปใช้เลยนี่ได้เบาะไฟฟ้าด้านคนขับด้วย อ่ะมาดูแผงข้างกัน นะครับตัวนี้ของเขาก็จะเป็นเอ่อเป็นหนังนะครับหนังเย็บตรงนี้ก็ค่อนข้างนุ่มอยู่ครับกระจกก็เป็นไฟฟ้าสี่บานออโต้ด้านคนขับนะครับ ตัวกระจกมองข้างหูช้างนี่พับไฟฟ้าได้ด้วยครับ มาดูกัน เดี๋ยวผมให้ดูคันนี้ไมล์เท่าไหร่เป็นระบบพุชสตาร์ทนะครับ คันนี้ไมล์อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน ครับคันนี้ ครับไมล์ก็จะไล่ระดับไปนิดนึงนะครับก็คือตามราคาแหละครับ ครับก็ไมล์น้อยก็อาจจะราคาขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็ลองพิจารณาดูมาดูกันก่อนได้ดูสภาพกันแต่สภาพสวยทุกคันครับ ในระบบความปลอดภัยเนี่ยของเขานี่ให้มาค่อนข้างเต็มนะครับด้านหน้าก็จะเป็นในส่วนของถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะครับ มีในส่วนของ ม่านนิรภัยให้ด้วยตรงนี้ ครับอ่าพอเห็นหรือเปล่าไม่ทราบครับแล้วก็มีในส่วนของเบาะตรงนี้นะครับก็จะมี แอร์แบ็กให้ด้วยครับ ในส่วนของออปชันนี้ก็จะมีในส่วนของกล้องรอบคันให้นะครับตัวนี้ จะให้ดูเนี่ยครับกล้องมองรอบคันให้ ครับคือตัวเนี้ยไม่ใช่กล้องถอยหลังนะครับเป็นกล้องมองหลังถ้ากล้องถอยหลังเนี่ยอ่ะผมเข้าให้ดูเนี่ยครับคือกล้องถอยหลังอาจจะเป็นตัวนี้ เนี่ยครับกล้องถอยหลังจะอยู่ตรงนี้ครับตัวนี้จะเป็นกล้องมองหลังคือของเขาที่ทำไว้เนี่ยเขามองในกรณีเวลาเรานั่งกันเจ็ดที่นั่งเนี่ยถ้าเราใช้ธรรมดาเนี่ยครับอ่ะปุ๊บ เนี่ยอันนี้คือโหมดปกติคือเวลาเราใช้โหมดปกติเนี่ยถ้าเป็นเจ็ดที่นั่งเมื่อไหร่เนี่ยครับนั่งกันเจ็ดคนเนี่ยเขาก็คิดว่าในส่วนของศีรษะครับแล้วก็ตัวในส่วนของจอนี่ด้วยเนี่ยก็จะมาบังทัศนวิสัยของด้านคนขับครับเขาก็เลยให้ option ตัวนี้มาครับในการเวลามองข้างหลังครับผมแต่อาจจะต้องปรับตัวนิดนึงครับเพราะว่าใช้แรกๆอาจจะไม่ถนัดครับ ขยับลงมาในส่วนของอ่าดูตรงนี้ก่อนตรงนี้ก็จะมีจุดชาร์จไฟสิบสองโวลต์ให้จุดนึงนะครับตรงนี้ ครับมาในส่วนของวิทยุนะครับวิทยุ ซี ดี เป็นแบบ touch screen นะครับของ Kenwood ให้ครับผมตัวนี้ก็มี Navigator มาให้ด้วยนะครับมาพร้อม Navigator มาให้เลย ครับขยับลงมาก็เป็นในส่วนของ Air นะครับเป็นระบบดิจิตอลนะ auto ครับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะครับ คนนั่งกับคนขับแยกอุณหภูมิได้เลยก็มีจุดชาร์จไฟสิบสองโวลต์ตรงนี้ให้อีกหนึ่งจุดมีเก๊ะใส่ของนะครับช่องวางของ ช่องเสียบ ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับอยู่ด้านใต้ตรงนี้อันนี้สวิตช์เปิดปิดแอร์หลังขยับมาในส่วนของเกียร์อ่า เกียร์ครับสามารถปรับเป็น Steptronic ได้นะครับ manual ได้บวกลบตรงนี้ครับผม อ่ะอย่างที่เมื่อกี้ผมเรียนครับคือถ้าสมมุติเราอยู่ด้านหน้าเนี่ยเรานั่งอยู่แล้วจะมีคนขึ้นแถวสามเนี่ยครับเดี๋ยวผมกดให้ดูจะเป็นปุ่มตรงนี้ครับอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูกันปุ๊บเรากดปุ๊บมันก็จะพับให้เป็นไฟฟ้ามาครับผมแต่เวลาเอาลงนี่ต้องใช้มือนะครับการจะเป็นปุ่มปลดล็อก ครับผม อ่ะมาต่อตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วมาในส่วนของเก๊ะคอนโซลกลางมีจุดชาร์จไฟตรงนี้ให้อีกหนึ่งจุด จุดชาร์จไฟนี่ค่อนข้างเยอะนะครับด้านหน้าก็สามด้านหลังอีกหนึ่งครับไปกันเยอะๆนี่ไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องแย่งที่ชาร์จกันแน่นอน มาในส่วนของเก๊ะคอนโซลกลางนี่ยังมีเอกสารอยู่นะเขายังไม่ได้เก็บรายละเอียดขึ้นไปครับ สภาพโดยรวมนี่ก็คือผมให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับคันนี้เป็นรถผู้บริหารมาครับสภาพนี้หายห่วงครับแล้วก็ยังมีในส่วนของระยะเวลา warranty เพิ่มให้อีกหนึ่งปีอ่ะมีอีกตัวหนึ่งโปรโมชั่นตอนนี้นะครับฟรี VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเราคิดค่างวดเหมือนป้ายแดงเลยถ้าคนซื้อซื้อไปเนี่ยประหยัดขึ้นมาอีกประมาณสัก หกหมื่น บาทได้ครับ หกหมื่น กว่าบาทได้ที่จะประหยัดขึ้นไปอีกครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ลืมดูระบบ multifunction เนาะด้านซ้ายก็จะเป็นในส่วนของจอ onboard นะครับเรียกดูข้อมูลต่างๆได้จากหน้าปัดนี้เลยครับกดปุ่มตรงนี้ ครับ ขยับลงมาก็เป็นระบบควบคุมเครื่องเสียงนะครับด้านขวามือมี Cruise Control มาให้พร้อมครับแล้วก็บลูทูธนะครับเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ ออปชันที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างเต็มอยู่แล้วครับ ครับแล้วกับโปรโมชั่นที่ตอนเนี้ยพิเศษพิเศษนี่ลองแวะมาดูได้เลยครับนี่อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันครับ มาดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องนะครับอ่ะอย่างที่ผมเรียนไว้ต้นคลิปนะครับ ว่ารถเนี่ยเพิ่งเข้ายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับ มาดูสภาพกัน เนี่ยครับด้านฝากระโปรงนะครับ สติกเกอร์นะครับ อยู่ครบนะครับ รอยเม็ดอาร์ครูปั๊มนะครับ คมชัดสวย แนวซิลิโคนเดิมๆนะครับ จากโรงงาน ครับ คือรถเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่มีการชนอย่างแน่นอนแนวหัวน็อตเนี่ยครับเดิมๆครับผม ตัวเนี้ยเขาใส่โช้คฝากระโปรงมาด้วย แต่อันนี้ผมขอเรียนก่อนนิดนึงว่าไม่ได้มีทุกคันนะครับ เป็นบางคันที่ว่าจะมีโช้คฝากระโปรงมาให้นะครับ แต่สำหรับคันนี้เขาใส่มาให้อ่าให้ดู รอยปั๊มนะครับรอยต่างๆ สวยคมชัดครับ รถพวกนี้ครับไม่ต้องห่วงครับ รถกลุ่มพวกนี้สบายใจได้ไม่มีการชนแน่นอนครับ มานี่คือสภาพเดิมๆเลย ลองแค่มาเลือกสีนะครับ ให้ถูกใจ ครับ ช่วงนี้ก็จะมีในส่วนของสีดำนะครับ สีน้ำตาลแล้วก็สีเทาครับ ที่ยังมีอยู่ในสต็อกตอนนี้นะครับ แต่ยังไงรบกวนโทรเช็คก่อนนิดนึงเนี่ยครับสภาพเครื่องคือแห้งๆเลยนะครับ ไม่มีรอยน้ำมันเยิ้มครับ รอยสีแต้มต่างๆ จากโรงงานอยู่ครบครับ ตัวเครื่องยนต์ตัวนี้มันเป็นตัวเครื่องยนต์ไอ้ สองพันสามร้อย ซีซีเทอร์โบคู่นะครับดีเซล มันจะเป็นเครื่องตัวใหม่อะครับ ที่ใส่อยู่ในนาวาร่าตัวโฉมใหม่เนี่ยครับ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วง ครับ อย่างคันที่ผมมารีวิวคันนี้ไมล์สามหมื่นห้าพันเนี่ยครับ คันนี้ของเราตั้งราคาไว้อยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ แต่ราคาเริ่มต้นเนี่ยมันอยู่เพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพัน บาท ก็ลองมาเลือกดูก่อนได้ครับ สำหรับเจ้านาวาร่าเทอร่าตัว สองจุดสาม วี แอล นะครับ ปี สิบแปด จดทะเบียนปี สิบเก้า ครับ รถผู้บริหารจาก Nissan Motor Thailand ครับ มีโปรโมชั่นดีๆนะครับ แวตฟรี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ขยายระยะเวลา warranty เพิ่มให้อีก หนึ่ง ปี สองหมื่นห้าพัน โลครับ ลูกค้าท่านใดดูแล้วสนใจนะครับ โทรมาหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง แปด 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 เจ็ด ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ